โปรแกรมจิต ช่วงเวลาในยามเช้า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่คุณจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณอยู่ในท่าที่คุณรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หลับตา หรืออาจจะมองไปที่ท้องฟ้าที่อยู่นอกหน้าต่างของคุณออกไปก็ได้ ขอให้คุณอนุญาตให้ถ้อยคำแห่งความขอบคุณนี้ ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ยิ่งคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันตื่นลืมตาขึ้นมามีลมหายใจในวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ร่างกายของฉันที่สมบูรณ์แข็งแรง ฉันขอขอบคุณ หัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ ฉันขอขอบคุณ ห้องนอนของฉันที่ทำให้ฉันหลับสบายตลอดทั้งคืน ฉันขอขอบคุณ แสงแดดในยามเช้าที่แสนอบอุ่น ที่ส่งสัญญาณเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกวัน ฉันขอขอบคุณ น้ำสะอาด ที่ฉันได้ดื่มทันทีที่ฉันตื่นลืมตา ฉันขอขอบคุณ เสียงนก เสียงลม ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีชีวิต ฉันขอขอบคุณ ครอบครัว ที่ยังอยู่เคียงข้างฉันอย่างอบอุ่น ฉันขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ดี ที่เป็นกัลยาณมิตรของฉัน ฉันขอขอบคุณ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นำพาฉันมายังจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ดีที่สุด ฉันขอขอบคุณ ตัวฉันเองที่ยังไม่ยอมแพ้ ฉันขอขอบคุณอดีต ที่เป็นบทเรียนที่ดี ทำให้ฉันเป็นคนคนนี้ที่เข้มแข็ง ฉันขอขอบคุณปัจจุบัน ที่ทำให้ฉันมีโอกาสได้เลือกใหม่ในทุกวัน ฉันขอขอบคุณอนาคต ที่รอฉันอยู่ข้างหน้าด้วยความหวัง ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาทที่หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันขอขอบคุณอาชีพที่ฉันทำ ทำให้ฉันเป็นคนมีคุณค่าเสมอ ฉันขอขอบคุณโอกาสที่ยังเปิดอยู่ให้ฉันในทุกวัน ฉันขอขอบคุณไอเดียสร้างสรรค์ที่ทำให้ฉันคิดและทำอะไรใหม่ๆเสมอ ฉันขอขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้ฉันเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพ ฉันขอขอบคุณความรักทั้งที่ได้รับและที่ฉันได้ให้ออกไป ฉันขอขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่มีให้ฉันในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความโชคดี ฉันขอขอบคุณธรรมชาติที่เยียวยาหัวใจของฉันได้เสมอ ฉันขอขอบคุณโลกใบนี้ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ และเพียงพอสำหรับทุกๆคน ฉันขอขอบคุณอาหารที่ทำให้ฉันได้รับประทานและมีสุขภาพดี ฉันขอขอบคุณความเงียบที่สอนให้ฉันได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฉันขอขอบคุณเสียงเพลงที่ปลอบโยนฉันในวันที่เหนื่อยล้า ฉันขอขอบคุณทุกเช้าที่ฉันตื่นขึ้นมาและโปรแกรมจิตตัวเองด้วยถ้อยคำดีๆในทุกวัน ฉันขอขอบคุณทุกคืนที่ฉันนอนหลับสนิททำให้ฉันมีพลังที่ดีในทุกวัน ฉันขอขอบคุณปาฏิหาริย์เล็กๆที่เกิดขึ้นกับฉันในแต่ละวัน ฉันขอบคุณความฝันที่ไม่เคยจางหาย ทำให้ฉันรักและศรัทธาในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันขอขอบคุณสติที่พาฉันกลับมาอยู่กับตัวเองและอยู่กับปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ฉันขอบคุณคำพูดดีๆที่ผู้อื่นมอบให้ฉัน และฉันมอบให้ผู้คนเช่นเดียวกัน ฉันขอขอบคุณกำลังใจจากกัลยาณมิตรที่ส่งให้ฉันทั้งทางออฟไลน์และทางออนไลน์ ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่ตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีและสร้างสรรค์ ฉันขอขอบคุณความเงียบสงบภายในจิตใจของฉัน ฉันขอขอบคุณความจริงที่ทำให้ฉันตัดสินใจแบบไม่หลงทาง ฉันขอขอบคุณการให้อภัยที่ปลดปล่อยหัวใจของฉันให้มีความสุข ฉันขอขอบคุณความว่างที่ทำให้ฉันได้พบกับความเติมเต็ม ฉันขอขอบคุณความพยายามของตัวฉันเองที่มุ่งมั่นในทุกวัน ฉันขอขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์และมีความมั่นใจ ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นนักลงมือทำและฉันเป็นคนทำทันที ฉันขอขอบคุณแรงบันดาลใจจากผู้คนที่ยังคงมีให้ฉันเสมอมา ฉันขอขอบคุณพลังบวกและทัศนคติที่ดีของฉันที่ทำให้ฉันก้าวเดินได้อย่างมั่นใจ ฉันขอขอบคุณความกตัญญูที่ทำให้ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่ไม่เคยละทิ้งความฝัน ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณโอกาสที่ดีที่ฉันได้รับอยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณพลังงานจากโลกใบนี้ที่สนับสนุนฉัน ทั้งจากพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่รักฉันแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาทที่เดินทางเข้าสู่บัญชีของฉันในทุกวัน ฉันขอขอบคุณไอเดียสร้างสรรค์ที่ทำให้ฉันเป็นคนหาเงินง่าย ฉันขอขอบคุณที่เงินทำให้ฉันได้ดูแลบุพการี ได้ดูแลสุขภาพ และฉันได้เติมเต็มอิสรภาพทางชีวิตของตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการเงิน การงาน สุขภาพดี และมีความสุข ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ